ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราก็พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าเราได้พาคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย
ค่ะ
มาเยี่ยมถึงอุทยานการเรียนรู้ TK Park นั่นเอง
นอกจากนั้นนะคะยังมีน้องๆค่ะที่น่ารักมาจากโรงเรียนอะไรคะ
ครับ
มักกะสันพิทยานะคะมาร่วมชูรักชูรสกันในวันนี้ด้วยพร้อมกับคุณผู้ชมจากทางบ้านที่ได้เข้ามาร่วมลงทะเบียนกันด้วยนะคะค่ะ
ใช่ อย่างแรกเลยต้องขอประทานโทษด้วยนะครับถ้าเกิด พี่ภูมิหลอกกว่าในทีวีเยอะมากนะฮะ
<laughs>
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามีหัวข้อน่าสนใจมาก
ใช่แล้วค่ะ
อยากให้น้องๆเนี่ยมาแซววาทีกัน
ในหัวข้อที่ว่ารักก่อนจะลงเอยกับใครเนี่ยต้องคิดอะไรก่อนบ้างค่ะ ประเด็นรักร้อนๆแบบนี้นะคะคงจะต้องหาผู้รอบรู้ค่ะในเรื่องของความรักนะคะกับคุณหมอสุดหาท่านนี้เลยค่ะคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณหมอขอบคุณมากนะครับวันนี้สละเวลามาร่วมสนุกกับรายการของเรานะครับ
ครับจบรายการเรียบร้อย
ใช่แล้ว
ขอบคุณครับยังครับคุณหมอยังไม่ได้เริ่มเลยครับ
ยังค่ะยังค่ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้จะให้คุณหมอค่ะร่วมสังเกตการณ์นะคะ
เรามาเจอกับสองทีมที่น่ารักที่ขึ้นมาแซววาทีหน่อยดีไหมพี่โน้ต
โอ้ดีจังเลยค่ะเห็นนั่งพร้อมข้างหน้าแล้วนะคะ
เอาทีมพี่ก่อนเลยไหม
ค่ะ
เน่เน่เน่น่ารักนะเลยเอายืนขึ้นมาก่อนนะคะยืนขึ้นมาก่อนโอ้คนนี้นี่สเปคพี่เลยนะ
ยังไงคะสเปคยังไงคะ
สีผิวแทนแทนนะคะ
ใช่ขึ้นกล้องดีนะคะ
แทนที่จะขาวนะคะ แม่พี่ก็แซวเล่นแซวเล่น
ค่ะ
ทีมอะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมเลิศเวอร์ค่ะ
โอเค
มาดูอีกทีมหนึ่งดีกว่าค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วแนะนำตัวเลยค่ะ
พวกเราทีมสกิดติง
อ่างั้นเดี๋ยวเชิญกัปตันทีมค่ะทั้งสองทีมขึ้นมาเลยนะคะ
เชิญปรบมือให้กับกัปตันทีมของเราด้วยนะครับ
มาจับไม้สั้นไม้ยาวกันหน่อยใครที่จับได้ไม้ที่ยาวกว่านะคะมีสิทธิ์เลือกว่าตัวเองจะ
วันนี้เลยนะคะ
present ก่อนหรือว่าหลังค่ะ
ทีมไหนจะออกมา present ก่อน ก็ต้องมาวัดใจวัดดวงกัน
หนูเลือกได้ว่าจะขึ้นแซววาทีก่อนหรือว่าจะให้คู่แข่งเป็นคนขึ้นก่อน
หนูเป็นคนไม่เรื่องมากนะคะ
ค่ะ
ให้เพื่อนขึ้นก่อน
เยี่ยมเลยค่ะ
เสียสละมากๆเลยนะคะ
เอาเลยครับงั้นตอนนี้ปรบมือต้อนรับสกิดติ่งครับ
มาเลยค่ะ
ก่อนเราจะลงเอยกับใคร เราก็ต้องการอยากรู้ว่าฐานะของเขาทางบ้านเป็นยังไง เพราะเราต้องอยู่กับเขาตลอดชีวิต ถ้าฐานะทางบ้านเขาจนมากๆ เราก็ไม่ต้องไปคบค่ะ เราก็เลิกไปเลยค่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยถ้าเราอยู่ด้วยกันสองต่อสองนะคะ โอกาสที่จะลงเอยกันเนี่ยมีมากค่ะ อีกอย่างนะคะ การป้องกันเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงเอยกับใครเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจะมีโรคติดต่อหรือเปล่า เราก็ต้อง save ตัวเองนะคะโดยการป้องกันนะคะ
ผู้ชายบางคนนะคะ เวลาลงเอยกับผู้หญิงปุ๊บ เอาไปพูดกับเพื่อน อุ๊ย อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น อุ๊ยใหญ่ อุ๊ยเล็ก ผู้หญิงเสียหาย เราเป็นผู้หญิงนะคะ เราต้องแบบว่า เออ รักนวลสงวนตัว พ่อแม่รับได้ไหมหน้าตาดีไหมถ้าหน้าตาเหี้ยอย่าไปเอานะคะ
ปรบมือดังๆนะครับ สะกิดติ่ง สวยเลือกได้ใช่ไหมคะ
ก็ไม่สวยอะค่ะ แต่ก็เลือกอะค่ะ
เออ
นี่
ผู้ชายไม่ใช่พิซซ่านะครับเลือกหน้ามากระวังอดกินครับ เอ้าตอนนี้ให้กำลังใจนะครับทีมรถเวอ
เชิญเลยค่ะ
ร์
เรื่องแรกที่เราควรจะดูนะคะก็คือเขารักเราจริงหรือเปล่า เราจะต้องดูนะคะว่าผู้ชายคนนั้นเขาเป็นอย่างไร เขาเข้ามาหาเราเพื่อหวังผลประโยชน์ต่อเราหรือเปล่า หรือเขามาเพียงแค่ต้องการเซ็กกับเรา ถ้าเขาเข้ามาแล้วหวังเซ็กกับเราเพียงเท่านั้น คุณคิดไหมคะว่าเขาจะนำโรคติดต่อมาสู่เรา คุณชอบเหรอคะ โรคเอดส์ เอดส์เป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับคุณเหรอคะ คุณต้องระวังค่ะ
ถึงเราจะไม่สวยที่สุดในโลก แต่เราคือขอเลือกคนที่ดีสำหรับเราแค่นั้นพอค่ะให้กับตัวเอง
โอ้นี่ออกแนวแบบวิชาการจริงจังนิดนึงนะ
ใช่ออกมาบอกเรานะคะว่าจริงๆต้องคิดหลายอย่างเลยค่ะก่อนที่จะลงเอยเรื่องของความรักกับใครก็ตามนะคะ
ใช่